ท่านผู้ชมครับการตกปลานี่มันมีกติกาด้วยนะครับมีกฎหมาย ไม่ได้หมายความว่าตกกันได้จับกันได้เรื่อยเปื่อยไปนะครับมีการสงวนพันธุ์ปลา สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าบางครั้งธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย มันไปห้ามไม่ได้เหมือนกัน เหมือนธรรมชาติเรื่องการเล่นการพนันเนี่ย ยิ่งห้ามมันก็ยิ่งลงใต้ดิน ทักษิณก็เคยเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินมาแล้วก็ได้ประโยชน์แล้วก็เก็บภาษีเก็บประโยชน์จากตรงนั้นไปใช้กับสังคม ในสหรัฐอเมริกานี่เขาถือว่าอะไรที่ ไม่สามารถจะห้ามปรามได้เพราะมันเป็นธรรมชาติของคนแล้วเขาให้ทำครับแต่ใช้กฎหมายเข้าไปควบคุมแล้วก็เก็บประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นมาช่วยสังคมอย่างเรื่องลอตเตอรี่เรื่องหวยขูดเมื่อกี้นี้ที่ท่านเห็นแล้วเช่นเดียวกันครับเรื่องการตกปลาเนี่ยเมื่อมันห้ามไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องปล่อยให้ดำเนินการแต่ว่ามีกติกามีกฎหมายควบคุมผมอยากจะให้ท่านรู้จักกับคนคนหนึ่งครับ บังเอิญเป็นคนที่รู้จักกันเมื่อวันก่อนเป็นคนไทยครับและเป็นนักตกปลาพาผมมาผมถึงได้มีโอกาสนี้สวัสดีทีครับเฮียลิมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุนัยครับ
การตกปลาที่นี่เขามีกติกายังไงอยากให้ท่านบอกหน่อยครับ
ก็กติกาทั่วๆไปนะฮะเจตนาเขาต้องการไอ้รักษาสงวนพันธุ์ปลาทุกชนิดไว้ เพื่อให้ลูกหลานต่อไปมีโอกาสได้กินได้ใช้ได้ enjoy มัน
ครับ
เพราะฉะนั้น โดยกฎหมายทั่วๆไปนี่นะฮะถ้าเราตกปลาในทะเลอย่างวันนี้นี่นะฮะ license ทุกอย่างนี่เขาต้องมี
ครับ
license นะฮะจะตกปลาแต่เจ้าของเรือเราใช้เรือของเขาเจ้าของเรือนี่จะเป็นคน cover เราไว้ เพราะฉะนั้นเขาถือกฎเกณฑ์รุนแรงมาก สมมุติเขาบอกว่าปลาโปกีเนี่ยจะต้อง11 นิ้ว
เออ
ถ้าเราเอาปลาโปกีต่ำกว่า11 นิ้วไว้นี่นะฮะเจ้าของเรือก็มีความผิด
เออ โอ
เราก็มีความผิดด้วยครับ
้ ถ้าตกได้ปลาที่ชื่อว่าโป๊กี่พันนี่นะถ้าเกินกว่า11
วันนี้
นิ้ว
ถึงจะเก็บได้ถึงจะ
ต้อง ถึงจะเก็บได้ถ้าเล็กกว่า 11 นิ้ว
ได้ก็เก็บไม่ได้ต้องทิ้งไม่ว่าปลาเป็นหรือตายก็ต้องโยนทิ้งไป
ต้องปล่อยทิ้งไป อ๋อไม่งั้น
อยู่ไม่มีสิทธิ์จะไปใช้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
เจ้าของเรือผิด
ก็ครับผิดครับ
เขาเป็นคนรับผิดชอบอ้าว
เขาเป็นคนรับผิดชอบ
อ๋อครับ
แต่ถ้าคุณไปตกปลาตาม lake ซึ่งเป็นทะเลสาบหรือทางนั้นเป็นทะเลน้ำจืด
เออ ครับ
ก่อนคุณจะไปตกได้คุณต้องไปที่ร้านขายพวกอุปกรณ์ตกปลาเขาจะขาย license เองกับคุณ
อ๋อขายลายเส้นนี่คือจ่ายสตางค์ตีตั๋ว
ก็เสีย ตีตั๋ว
นี่ก็ต้องเสียภาษีให้รัฐละ
อย่างหนึ่งแล้วก็เขาคิดไม่แพงประมาณ 3-4 เหรียญแต่เจตนาเขาจะให้
ครับโอเค อ่า
handbook คุณมาเล่มหนึ่ง
อ่า
ใน handbook จะบอกเลยว่า ปลาที่อยู่ใน lake นี่ชื่ออย่างนี้ต้องมีไซส์ขนาดนี้
อ่า
แล้ววันนี้ที่คุณมาตก
เออ
เขาจำกัดด้วยนะฮะ
จำกัดวัน
อย่างมากไม่เกินกี่ตัว
อ๋อให้ตกได้ไม่เกินกี่ตัวอ๋อ
ถูกต้องครับนี่คืออันหนึ่งนะฮะ
อ่า
แล้วก็ในท้ายของเล่มนี่ในอดีตเนี่ยจะมีคำว่า good citizen
อ๋อ good citizen
ไอ้ good citizen นั้นว่าที่ดีมันว่าไงมันจะมีฟอร์มอันหนึ่งนะ
ประชาชนที่ดีของเขาคือ
เราไม่รู้เลยนะฝรั่งที่ยืนอยู่ข้างเรามันจะ deport เราไหมถ้าเราเก็บปลาที่มันผิดไซส์
อ๋อ ถ้า เก็บปลาผิดกฎหมายนี่
เออ
ประชาชนข้างๆอาจจะรายงาน
เขา รายงาน
เออ
ถ้าเกิด inspector เขามาเขาก็ล่อคุณ summon ไป150เหรียญอย่างเงี้ย
เออ
ครั้งแรกเขาไม่ทำอะไรคุณนะเกิดมาปรับคุณอ่ะปลาตัว150เหรียญอย่างเงี้ยแล้วไอ้เสือนั่นเผลอๆมันก็ได้เป็น
เออปรับ
good citizen ของอเมริกา
อ๋อในหนังสือนั้นเนี่ยจะมีเขียนว่า good citizen ประชาชนที่ดีคือต้องทำยังไงฮะ
ข้างหลังมีฟอร์ม คือ อย่างเงี้ยช่วยกันดูแลไงฮะนั่นคือวิธีทำให้กฎหมายมัน
อ๋อ
work ครับอย่างนั้นนะ
ช่วยกันสอดส่อง
สอบกันสอบ
ดูกันเอง
ถูกต้องครับ
ให้ทำถูกกฎหมายกัน
ด้วยกันเพราะฉะนั้น
อ๋อ ถ้าใครรายงานว่าคนนั้นผิดกฎหมายคุณก็อาจจะได้กลายเป็นประชาชนที่ดี
ที่ดีมี certificate ให้คุณนะฮะนี่คือวิธีที่ฉลาดมากหนึ่ง
ครับผม
โอเคนะเรื่องปลานี่นะฮะนอกจากเขาจำกัดไซส์แล้วนะฮะ
ครับ
เขายังจำกัดฤดูกาล
ครับ
ส่วนหนึ่งที่ผมกำลังพูดอยู่คือ season นี้เป็น season ของปลา porgy ปลา porgy ก็เหมือนปลานิลทะเลของบ้านเราแต่ตัวจะแบนจะสีสวยเนื้ออร่อยมาก
เอ่อ อ๋อ ครับ
ไอปลา porgy เหมือนกันคุณจะตกได้ช่วงนี้พอถึงเดือนตุลากลางเดือนห้ามตก ตกไม่ได้ห้ามเลย
ปลาโป๊กกีละห้ามตกมันวางไข่
มันวางไข่ใช่ครับคือสั่งห้ามตกเห็นไหมนี่คือวิธีหนึ่งที่เขาทำไว้นะฮะ
อ๋อห้ามตก เออ
ซึ่งทำให้ปลาต่างๆตัวเล็กตัวน้อยเราไม่สามารถไปแตะต้องเขา
อ๋อครับ
แล้วอย่างวันนี้เหมือนกัน porgy กับ sea bass จะคู่กัน
อ๋อ sea bass sea bass นี่จริงๆเรียกเป็นปลาเมืองไทยเขาเรียกอะไรไอ้
sea bass
sea bass นี่
น่า
ใช่ปลาไอ้ปลาตาเดียวหรือปลา
ไม่กับ sea bass นี่เป็นปลาตัวดำๆนี่นะมันอาจจะเหมือนกระพงดำบ้านเรา
อ๋อ กระพงกระพง
กระพงดำ
คล้ายๆครับ
ไอ้ sea bass วันนี้นี่นะถ้าคุณได้ขึ้นมาต่อให้ตัวขนาดไหนไม่มีสิทธิ์เก็บ
อืม อ๋อ
เพราะ season มันยังไม่มา เขา
แต่ว่ามันอาจจะหลงเข้ามา
ลงเข้ามาติดเบ็ดก็ต้องปล่อย
แต่ช่วงนี้ ตกไม่ได้
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผมมากับเพื่อนเนี่ยเพื่อนได้ตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะสวยมากเขียวปีเลยนะ
ครับ ครับ
ต้องปล่อย แต่ครับอีก2
อ๋อ
อาทิตย์จากนี้
อ่า
season มันเปิด เราถึงจะเก็บมันได้อย่างนี้
อ๋อ แม่นี่แหละครับเป็นกติกาครับนี่เรือจะออกแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าฝีมือการตกปลาเป็นยังไงแล้วจะได้ดูว่าจริงๆเนี่ยเขาทำตามกฎหมายกันหรือเปล่า
ครับครับฮะ
นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าแม้จะมีเป็นการพักผ่อนก็จริงแต่ก็มีกติกาประกบตลอดเวลานี่แหละครับ ประเทศที่เจริญแล้วเขาจะอยู่กับความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ปิดกั้นแล้วก็ลงใต้ดินกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับเดี๋ยวผมอยากจะบอกว่าคุณสุนัยครับผมดีใจมากวันนี้